รับลมบรรยากาศกับรถยนต์ ปลั๊กอินไฮบริด รุ่นล่าสุดจาก Mercedes-Benz นั่นก็คือ C สามห้าศูนย์ อี ครับ เป็น ปลั๊กอินไฮบริด และมีการเพิ่มระยะทางในการใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร มีโช้คอัพผ่อนแรงขุมพลังบล็อกนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าได้รับการพัฒนาเป็นเจเนอเรชันที่ สี่ ให้พลังรวมสูงสุด สามร้อยสิบสาม แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด พร้อม Paddle Shift
หลังจากได้โฮแบตเตอรี่ไว้โดยกดไปที่ปุ่มตัว B ครับ แบตเตอรี่ไฟฟ้าก็จะค้างอยู่ตรงนั้น เราจะใช้เฉพาะน้ำมันในการเดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ยแบตเตอรี่สามารถที่จะเอาใช้ได้อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็มาที่ชาร์จไฟฟ้าก่อนถึงคลองโคลนนะครับ เป็น พี เอ ชาร์จไฟเพียงประมาณแค่ สิบสี่ นาที สามสิบสาม วินาที กับราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดแปด บาท ตอนนี้แบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ระยะทาง เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรบนหน้าปัด โดยทาง Mercedes-Benz ได้เคลมว่า C สามห้าศูนย์ อี ใหม่นี้ สามารถที่จะวิ่งด้วยไฟฟ้านั้นได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร เมื่อเราเซตตรงนี้แล้วเนี่ยผมจะเดินทางด้วยโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวตลอดเส้นทางการเดินทางครับว่าจะวิ่งได้ไกลกี่กิโลเมตร ถึงอุโมงค์หัวหินแล้วครับ ที่สนามบินหลังจากที่ชาร์จไฟฟ้าเต็มมาจาก ทางเข้าคลองโคนกับระยะทางตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหก กิโลเมตร ขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆ เหลือแบตเตอรี่อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือวิ่งได้ สิบสอง กิโลเมตร ความเร็ว แปดสิบ กว่าๆนะครับ แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไปตามสภาพจราจรนะครับ ในทางระหว่างจังหวัดก็จะขับได้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตอนนี้ หนึ่งศูนย์สาม กิโลเมตรแล้วครับ หลังจากที่ผมใช้ไฟฟ้าล้วนๆจนถึงหัวหินแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เติมชาร์จไฟนะครับ ปล่อยให้เป็น free run มาเติมน้ำมันเซ็ตศูนย์ใหม่อยู่ที่ชะอำวิ่งมาแถบคลองโคลน มาที่อัมพวาแม่กลอง และตอนนี้ผมมาอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรี การขับขี่เป็นยังไงถ้าทางโล่งๆมีกด หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม รวมแล้วตอนนี้วิ่งมาได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ เก้าจุดแปดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร
จุดเปลี่ยนคือสามารถชาร์จได้ทั้ง ดี ซี Charger และ เอ ซี Charger
โดยที่ชาร์จไฟฟ้าของตัว C สามห้าศูนย์ อี นั้นได้ปรับมาเป็นแบบ ซี ซี เอส ทู นะครับ ดี ซี ฉะนั้นเนี่ยการชาร์จไฟฟ้าก็เร็วกว่าเป็น เอ ซี Type ทู เมื่อผมใช้ C สามร้อย อี ตัวเดิมนั้นมาทดสอบ การชาร์จไฟฟ้าใช้เวลาถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็มีพลังงานไฟฟ้าล้วนๆให้ใช้ได้วิ่งเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร แป๊บเดียวก็ไม่ทันไรแล้วครับ ไม่มีความรู้สึกว่าใช้ไฟฟ้า โดยเมื่อเปลี่ยนมาใช้หัว ดี ซี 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 เอส ทู ก็สามารถที่จะประจุไฟได้เร็วขึ้น ใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้ชาร์จเสร็จแล้วอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสอง วินาทีครับ
ราคา เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า บาท วิ่งไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร
อีกหนึ่งจุด safety สำหรับ C สามห้าศูนย์ อี เมื่อเราชาร์จไฟฟ้าเสร็จเนี่ยครับนะฮะดึงไม่ออกนะครับ แม้เราจะปลดล็อกรถแล้วก็ตาม โดยจะมีปุ่มปลดล็อกนะครับ อยู่ที่ข้างๆตัวถังเนี่ยนะครับ เป็นรูปปลั๊กไฟฟ้าเมื่อเราชาร์จเสร็จก็กดนะฮะจะดังกรึกแล้วตรงนี้ขึ้นสัญลักษณ์ปลดล็อกเราก็สามารถที่จะดึงปลั๊กออก ดึงที่เสียบชาร์จออกไปเก็บได้อย่างเรียกว่าปลอดภัยนะครับ การที่เก็บสัมภาระในตัว C สามห้าศูนย์ อี นั้นทำได้สะดวกนะครับ กุญแจผมอยู่ที่กระเป๋า เตะเข้าไปใต้กันชนนะเตะครั้งเดียว ทำงานไวมากเลยครับเนี่ยนำของเข้าไปเก็บ เตะกลับคืนแล้วก็เดินไปเลยฮะ ประตูท้ายก็ ปิดอัตโนมัติ พร้อมเดินทางกันแล้วครับ เพื่อลองใช้นะครับ ทั้งน้ำมันเบนซินแล้วก็ไฟฟ้า พี อี เอ คลองโคนหรือว่าเมืองสมุทรสงคราม
ใช้ทั้งเบนซินและก็ไฟฟ้านะครับ แปรผันตามสไตล์การขับขี่มาถึงคลองโคนก็ยังเป็นน้ำมันถังเดิม วิ่งรวม สามร้อยเก้า กิโลเมตร เฉลี่ย สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ชาร์จ ซี ซี เอส ทู ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง นาที สี่สิบห้า วินาที ค่าไฟ เก้าสิบห้าจุดหกสอง บาท สรุปน้ำมันถังนี้ชาร์จไฟฟ้า สอง ครั้ง ขับขี่ในโหมดไฮบริด คือใช้ทั้งน้ำมันเบนซิน แล้วก็ไฟฟ้าผสมผสานตามสไตล์ขับขี่ จอดคืนที่สาทรระยะทาง สี่ร้อยสิบสาม กิโลเมตร เฉลี่ย หกจุดศูนย์ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือ สิบหกจุดหกหก กิโลเมตรต่อลิตร เหลือวิ่งเฉพาะน้ำมัน สองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร
อากาศกำลังดีแล้วครับ ให้ทุกท่านได้เห็นการดีไซน์ภายใน
พวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa พร้อมปุ่มควบคุมแบบ Touch Control
และแผงแดชบอร์ดด้านหน้าที่สะท้อนแดดนั้น ผมตั้งใจให้ทุกท่านเห็นนะครับ ลาย texture อลูมิเนียมมีการถักทอดูเป็นพรีเมียมยิ่งขึ้น หน้าจอขนาดใหญ่เลยครับ สัมผัสเหมือนเราใช้ iPad มองชัดเจน
หน้าจอขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว ช่องชาร์จไฟไร้สายอยู่ในซอก จอแสดงข้อมูลแบบดิจิตอล สิบสองจุดสาม นิ้ว ฟังก์ชันละลานตา เช่นเลือกระบบนำทางไว้ที่หน้าจอ การเลือกโทนสี เลือกรูปแบบหน้าจอ ไฟเรืองแสงล้อมรอบห้องโดยสารปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสี ระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester Memory เบาะผู้ขับขี่ สาม ตำแหน่ง เบาะนั่งคู่หน้าพร้อมระบบดันหลัง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟม่านบังแดดประตูหลัง แผงประตูท้ายตกแต่งหรู ช่องแอร์เบาะหลัง แต่พื้นห้องโดยสารไม่เรียบเหมาะสำหรับสองท่าน
เบาะหลังพับได้ครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจะมีสวิตช์ไฟฟ้าพับเบาะหลังดูนะครับ นะฮะดีดเข้าไป เบาะหลังก็จะพับอัตโนมัติ เพิ่มพื้นที่สัมภาระ ด้านขวามือของตัวถังจะเป็นฝาสำหรับเติมน้ำมันเบนซินครับ มุมมองด้านข้างจะเห็นได้ว่าที่เด่นชัดก็คือลายโครเมียมที่ขอบประตูแล้วก็ที่ด้ามจับประตู และที่โดดเด่นอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือลายล้อแม็ก
ดีไซน์สปอร์ต AMG แบบ ห้า ก้านคู่ขนาด สิบแปด นิ้ว ดิสเบรกด้านหน้าขนาดใหญ่พร้อมรูระบายความร้อน ยางหน้าหลังต่างขนาด ยางหน้า สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ยางหลัง สองห้าห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด
ปลายท่อด้านล่างเป็นปลายท่อคู่ แล้วก็มีแถบโครเมียมที่กันชนท้ายด้านล่างนี้มีลิปสปอยเลอร์ไว้รีดลมและดูเหมือนในสไตล์สปอร์ตครับ ไฟท้ายนี่โดดเด่นมากครับยามค่ำคืน
ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าแบบ digital light ปรับไฟสูงอัตโนมัติ โคมไฟหน้าปรับตามวงเลี้ยวพวงมาลัย ตกแต่งรอบคันแบบ เอ เอ็ม จี Line ระบบรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยให้รถอยู่ในช่องจราจร ระบบเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง มีเฉพาะกล้องมองด้านหลังขณะถอย แต่มีเซ็นเซอร์ที่กันชนหน้าและท้ายใน playlist เดียวกันนี้ Drive Tripper เคยลองขับ C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ช่วงล่างกระด้างมาก แนวสปอร์ต นั่งไม่สบาย ไม่เหมาะกับการใช้งานทุกวัน ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท การตกแต่งภายในของ C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic ช็อตนี้เป็นการตกแต่งภายในของ C สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic จุดเด่นของ C สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ราคา สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาท อยู่ที่ช่วงล่างนั่งนุ่มสบาย ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบถุงลม เดินทางไกลผ่อนคลาย พละกำลังหนักแน่นขับสนุกควบคุมง่ายกว่าและลุกนั่งจากเบาะนั่งผู้ขับขี่ได้ง่ายกว่า C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic การชาร์จไฟฟ้าสาธารณะ ตอนนี้คงไปเบียดกับ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลำบาก รถตู้ชาร์จไฟไม่ค่อยว่าง
จะเห็นว่าเป็นห้องรับรองลูกค้า แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรีมีตู้ชาร์จไฟถึงสองตู้ด้วยกัน
การชาร์จไฟฟ้าก็คงจะเหมาะกับการใช้งานในเมือง ชาร์จไฟเต็มจากที่พักแล้วก็ขับ อี วี เฉพาะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรได้สบายๆ ส่วนทางไกลการชาร์จไฟฟ้าก็เป็นออปชั่นเสริม ถ้าเทียบกับ E สามร้อย E AMG Dynamic ราคา สี่ล้านสองหมื่น บาท ช่วงเวลานี้ก็ต้องเลือก C สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ทันสมัยกว่าช่วงล่างนุ่มหนึบพอๆกัน แต่ C สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic สามารถชาร์จได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ส่วน E สามร้อย E AMG Dynamic ได้เฉพาะหัวชาร์จ เอ ซี Type ทู เท่านั้น เช่นเดียวกับ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี Diesel Plug-in Hybrid ก็ใช้ได้แต่หัวชาร์จ เอ ซี Type ทู กว่าไฟฟ้าจะเต็มช้านานมาก ถ้าชอบความบึกบึนของ จี แอล อี ไปที่รุ่น สามร้อย ดี ดีเซลเทอร์โบล้วนๆเลยครับ สะดวกสบายกว่า แถมได้เบาะ สาม แถว
สุดท้ายก็ต้องไปทดลองนั่งแล้วก็ทดลองขับด้วยตัวของคุณเองว่า Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากน้อยแค่ไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพี่ชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ เมื่อปรับมาที่โหมดสปอร์ตนั้นจะมี sound เสียงเวลากดคันเร่งลงไปนะฮะ เสียงซาวจะก้องขึ้นแล้วหน้าปัดที่ในโหมดสปอร์ตก็จะมีการขยายวงขอบก็จะเป็นสีแดงนะครับ เหมือน เรียกว่าเหมือนแผ่รังสีออกไปด้านข้างครับ